ง เดินทางเที่ยวต่อ เดี๋ยวออกจากรักนาคาเฟ่ครับเดี๋ยวมุ่งหน้าไปที่ อุทยานประวัติศาสตร์กรุงเก่า
เนี่ยมันกำลังเลี้ยว กำลังเลี้ยวละกำลังเลี้ยวละ นี่กำลังขับละนี่ไงพ่อขับละ อืม
เอานี่รถเข็นเยอะมาก ก็เหมือนร้านอาหารนะเนี่ยเรื่องไหม
ก็ร้านอาหารนะเด็
โอ้
เลี้ยว
เลี้ยวซ้าย
เห็นไหมมันพูดได้ด้วย
เลี้ยวซ้าย
นี่
ขับต่อไป
ทางไม่ดีนะข้างหน้าเรากลับมาจะได้ไม่จัด ก็ลงนะนะ
เราเลี้ยวซ้ายเดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายดิ
อีก100 เมตรเลี้ยวขวาที่ทางแยก
เลี้ยวขวา
เข้าสู่ถนนหมายเลข3213
พ่ออะไรเลี้ยวขวา
พ่อเลี้ยวขวา
ครับครับครับ
ไปเลี้ยวขวา
ครับครับ
เลี้ยวขวาแล้ว
เลี้ยวขวาที่ทางแยกบุรเชษฐ์
ไฟแดงอยู่เลี้ยวไม่ได้
เลข3213
ติดไฟแดง
กระโปรงกระโปรงเดี๋ยวมันสิกระโปรง้
โอ
กระพอง
เนี่ยน้ำส้มเนาะ เอาน้ำส้มน้ำส้ม
โอ้ยนี่อะไรทำไมตังมาว่าตังกัน
ไม่เสร็จป่ะ โอ้ตังให้น้องไม่เสร็จป่ะเพื่อน
เอาน้ำส้มด้วยค่ะ
เอาน้ำส้มด้วยลูกน้ำส้มด้วย
เอากระพอง
อันนี้เท่าไหร่
30 บาทครับ
เอาน้ำส้มให้ยายด้วย
น้ำส้มแก้วหนึ่งเร็วๆเป็น50
เท่าไหร่คะ
บาทครับ
เอามาเอาไป50มา
เร็ว
บ่มีไปจ่ายค่าก๋วยเตี๋ยวเหรอ
เอาลูก
เร็วเขาเกี่ยวข้าวติดคอ
เจ๊ไม่เอาอะไรเลยอีกแก้วนึงน้ำส้มอ่ะ
ไอ้แก้วหนึ่งลูก เอาแบงค์20 ไปไหน
มันนี่ไงพวกนี้
อีกแก้วหนึ่งเท่าไหร่
40 70ครับเหลือ10 บาทครับ
เอาเดี๋ยวเอามาให้เอามาอีกแก้วหนึ่งลูก <laughs> รีบก็
ครับไม่นาน
กูไฟแดงกูไฟแดง
ไฟแดงเอา ไอเดชอ่ะ
วางข้างหลังครับพ่อกับวางข้างหลังกัน
กินนั่นก่อนลูกเอ้ย
วางพ่อกัน
เดี๋ยวก็ไปกินที่นู่นก็เอาแต่ไอเดชกับไอนิด ไม่ได้หรอกกลัวไม่ทันไฟแดง ไปแบ่งเด็กกินด้วยไป
ไปบีบทำไม
ไปกินกันนี้กับเดชไป
กินน้ำส้มไหม
ไปแบ่งนิดกินด้วยไป ไป
ไม่กิน
สีเดชขอร้องหมดสิ อะไร
ไฟเขียวแล้วไฟเขียวแล้วดูรถขับต่อแล้วไปดูรถขับต่อ
ไปเร็วเร็วเร็ว
นั่งลงไฟเขียวแล้วจะเลี้ยวอะไรเลี้ยวอะไร เราบอกให้เลี้ยวอะไร
ตรงเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวขวา
เลี้ยวขวา
อ้าวกูลืมปิดกระจก
มือดันขึ้นด้วย
เลี้ยวอะไรเลี้ยวขวา
เขาโปก30เลยเหรอ
น้ำส้มขายแพงนะแก้ว20 บาท
แก้วละ20เลยอ่ะมันกำไรจะเหลือกี่เลยห่า
เลี้ยวขวาอยู่
มาหาก็ต้องกำไรแต่น้องเอ้ยพวกนี้
ไม่มันต้องแก้วละ15 2แก้ว30
ไปทางไหนต่อ
สรรหาพากันกินนะพวกแกเนี่ยกลางทางเนี่ย
เอา
นี่ข้าสะพาน
อยากกินชื่นใจ
สนับสนุนไปค้าน้องเอ้ย
โอ้ยจะสนับสนุนเถอะ
หน่อยค้าขาย เขาอยากได้กำไร
น้ำส้มก็อร่อยเลย
ถ้าไม่
แก้ว
อยากกินก็อยากอยู่กับบ้าน
นี่
ละ7 บาทเอง
ทางรถไฟ
ถ้าอยากไม่อยากกินก็นอนอยู่บ้านเลยเนี่ย
ไปโค้งละ
ไม่อยากเสียเงินเสียทองอยู่บ้าน มาแล้วอย่าพูดมาก
เว้ย
โค้งละ โค้งยัง มาโต
เดี๋ยวจะบอกว่าหมดเดือนกันยาแล้วให้เดือนละ3,000
เออ
ให้ค่าบ้าน
เออ
โอ้ขอยืมตังค์10,000ได้ไหมเขาจะไปทำฟัน
นี่เจอโค้งแล้ว
เขาจะผ่อนให้ เอาไง
ให้คิดดูก่อน
ไป
อุ้ย <laughs> จะไปทำฟันเหรอ
ก็ไม่ถูกเข้ามา ส่งทุกอย่างจากตอนฝั่ง
เอามันก็จะทำฟันมันแล้ว นั่นเราก็อายถึง
ปลาเค็มเลย
ไปไหน
มันแตกละ
3 กันยา
เราไปขึ้นสะพานน้ำเหรอ ฮะ
แล้วขึ้นสะพาน
ทำศพปลอมเลย
ภาษาแก้วละ7 บาทแก้วละ4 บาทได้แบบ
น้ำส้ม แบะ แม่หย่อย ไปดูรถต่อ
ข้ามสะพานแล้ว
เนี่ยข้ามน้ำแล้วก็เลี้ยวซ้าย
ขี่สะพานข้ามแม่น้ำ
โอ้นี่รถจักรโลด
ข้ามแม่น้ำแล้วก็เลี้ยวซ้าย
ครับครับ
21 ล้อตัวนี้นะ
รถที่ไหนมี21ล้อ โอ้ย
พอชิดซ้ายไปเลย
รถ
ชิดซ้ายไปชิดซ้ายไป
แล้วลงสะพาน เลี้ยวซ้าย ถึงสะพาน
รถที่ไหนมีล้อ21ล้อน้องเอ้ย
เนี่ยที่สะพาน
ทำไมจะมีอะไร21ล้อ
เออ มันต้องมีคู่จะไม่ขี้ได้ไงรถ
24 ล้อเหรอ
เออ24 22ว่าไปสิ
ข้ามไปข้ามแม่น้ำ
เอาเป็นเฮียอะไรเฮ้ย
ติดไปสิ
รถมันติด มันเลี้ยวเขาไปแล้ว
เอาไปเลยชุฟ้า
มันก็ย้อนสอนมาเห็นไหมไม่เป็นไรเลย
ถ้ามันจะกลับรถกลับรถได้ไปย้อนสอนเขาทำไม พวกนี้ เป็นแก่ตัวขับรถ ไม่แก่ตัวมาก ถ้าจะกลับรถก็กลับรถไปสิ
นี่ไงมันกลับรถออกมาป่ะ คันตะกี้นี่ที่มันย้อนสอนไป
ยายขอจังหน่อย
เอามึงนี่ก็ขอตังค์กูไปนะ
ยืย
เลี้ยวนี่อยู่เป็น
ไปไหน
เดี๋ยวดิ เนี่ย ที่มันเลี้ยวเข้าไปกันนะ
ใช่เหรอ
ห้องน้ำเขียนว่าอยุธยา
โอ้เอาหมอนหน่อย
อุทยานประวัติศาสตร์
อืม
เข้าไปสิ
บอกดีเรื่องนี้มุกมันหวานหน่อย
ใช่เหรอ
เอาหมอน
เข้าก็เข้าไม่เข้าก็
หมอนหมอน หมอน หมอนหมอน หมอน
แม่นไหมหมก
ก็มันบอกว่าตรงนี้
ไปนี่เลยเออ
นะ
สวยดีใจ น้องเหนียวดีใจ จู ดี
โอ้
เอ้ย
ดูสายไฟ
ตรงนี้มันเปิดออกยังไง
ไม่เห็นมีอะไรเลย
มันมีแผนที่เลยดูก่อนดิเข้ามาแล้วก็มาดูก่อนเดินดูก่อนสิ
เขาไม่ว่าหรอกแต่พูดถึง
เราไม่เคยมาก็เข้าไปดูก่อนมีอะไรบ้าง
โอ้ยแม่เอา
สไลด์กับว่าเสียดาย
โอ้ย
เราที่ใจ
มาแล้วครับเมืองเก่าเมืองเก่า
กินฟังตอบ
เสียค่าบัตรเข้าไปดูด้วยเหรอ
เสียสิ
เสียตัว
ฮะ
อยุธยานี่เนาะ10 บาทเนาะ
แม่เอารองเท้า
คนละ10 บาท 20 บาท
น้อง น้องซันใส่ชุดไทย
แล้วเขาก็ไม่มูลนะเลย
น้องไทยน้องซันใส่ชุดไทยไหมไม่ใส่ให้ โอเคไหม วาย ลูกผมบ่ใส่เด้อ
ว่ามันอยู่มานานจริง
ดูเสียง
ว่ามันอยู่มานานจริง
สอนไปถ่ายรูปไทยเมียด้วยไม่ใส่ชุดไทย
โอ้ย
แต่งหน้าทำดี
ชุดไทยสีส้ม
ๆชุดไทยสีส้มได้ยินบ่ มันจะให้แม่ยายมันใส่สีส้มทะลุไอ้ที
ใส่สีส้ม
ไปที่จอดมัน
อันนี้ที่จอดจักรยานเขา
ออกแล้วขึ้นจอด ขึ้นจอดแล้วออกออกออกไปออกขึ้นจอด เอาสุดนี้เลย ออกไหม ขึ้นรถจะออกไหมครับ
ไม่หรอ
ไม่เอาแค่เลย
รถจะออกไหม
รองเท้ามันเย็น
เขาไม่ออก
ขึ้นรถ แสดงแล้วติดแดงแล้ว
ไหนรถคันไหน
นี่ไงคันนี้ไง
แม่ ให้ขอ
เนี่ยใส่ชุดไทยไม่ใส่ให้ไหม เอาลูก
เอาค่อยสีส้ม
ไปแล้ว
เอาเขาไม่เห็นออกเลย ออกแล้วพี่
มา
ออกละ เอาไปได้ไหมพี่ถอยข้างหลังก็ถอยไม่ได้ทีนี้
เอาไปได้ห่างเยอะ
ไม่ฉีกดนมหน่อย
ตั้งหาไปได้อยู่
ฮะ ปิดขวดนมอายเขาไม่เอาขวดนมไป โอ้เดี๋ยวพอดีเดี๋ยวผูตรงนี้เอา ยังดีไหม โอเค I am เอาหมอเอาลมไหมมุก